ครับวันนี้ไร่มีตาก็พามาชม การปลูกอะโวคาโดแบบยกโคกนะครับ ที่ตรงหน้าผมนี้ก็เป็นพันธุ์จิมนะครับ ที่ผมร้อง ล้อมแยงเขียวไว้นะครับ เพื่อไม่ให้แมลง มากัดกินนะครับ ช่วงกลางคืนนะครับ อันนี้ก็ยกขึ้นประมาณ 30 เซนนะครับ ฝนมายาวคนเยอะนะครับ พันธุ์จิมนี้ก็ปลูกประมาณ ปีที่แล้วนะครับครับยังไม่ถึงปีนะครับ ก็กำลังแทงยอกสวยนะครับ พันธุ์จิม มาดู ครับ ผมก็ติดสปริงเกอร์1/2นะครับ ภาษาบ้านเราว่าสี่หุ่นนะครับ ก็ให้น้ำหมักปลานะครับเดือนละครั้งนะครับน้ำหมักปลา นะครับ ครับพันธุ์จิมต้นที่สองนะครับ ดินไม่ค่อยดีนะครับหญ้าดินทรายนะครับหญ้า ขึ้นเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นปีเตอร์สันนะครับกำลังรากกำลังเดินและยอดสวยนะครับ ผมก็ให้มูลวัวนะครับ ห่างๆดอกสุภประมาณกำสองกำนะครับ ก็มีสปริงเกอร์นะครับอันนี้ปีเตอร์สันนะครับ อันนี้ก็ประมาณ6 คูณ 6นะครับ ระยะระหว่างต้นนะครับอันนี้ก็เป็นปีเตอร์สันอีกนะครับ เพิ่งถอนหญ้ารอบโคนก็ เอาขี้วัวประมาณ2 กำมือนะครับรอบทรงพุ่มนะครับ ผมก็ปลูกผสม กับ มะม่วงนะครับ R2E2 นะครับด้านข้างนะครับมะม่วง R2E2 ครับ อันนี้ก็เป็นปีเตอร์สันเหมือนกันนะครับ กำลัง แทงยอดสวยนะครับ ปีเตอร์สัน สาเหตุที่ปลูกปีเตอร์สันนี่เพราะว่ามัน รสอร่อยนะครับแม่บ้านชอบนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ การถ้าจับลูกแล้วก็ติดเลยนะครับปีเตอร์สันนะครับ อันนี้ก็ปีเตอร์สันเหมือนกันนะครับเพิ่งลงหลังต้นก่อนนะครับ มีแมงกัดบ้างผมก็ฉีดอะบาเมกตินนะครับ ปุ๋ยที่ใส่ก็มี633อินทรีย์เคมีพันนะครับ สักหนึ่งกำมือนะครับเพื่อให้ รากเขาเดินนะครับ อันนี้ต้นพอเม็ดคงจะให้แม่บ้านมาเสียบในแปลงนะครับนะครับ อันนี้ก็พอเม็ดเหมือนกันนะครับ พอเม็ด อันนี้ก็ ปีเตอร์สันนะครับ แปลงนี้ลงปีเตอร์สันเป็นส่วนใหญ่นะครับ ปีเตอร์สัน อันนี้ที่ปลูกที่หลังเพื่อนมาซ่อมต้นที่ตายนะครับ ให้น้ำหมักปลาเดือนละครั้งนะครับ แล้วก็อินทรีย์เคมี633ประมาณ20วันนะครับ ถ้าตัวเล็กครั้งละ1กำมือ1ไม่เกิน2กำมือนะครับ ถ้ามีแมงกัดใบก็ฉีดยา แมลงนะครับ หรือถ้าเราไม่อยากฉีดก็หาวิธีป้องกันก็คือคุมแย้งเขียวไว้นะครับ อันนี้ก็ ใบอยากไปเยอะอยู่นะครับ แมงจีนูนนะครับ ปีเตอร์สันนะครับ ปีหน้าคงถ้าไม่มีปัญหานะครับ ถ้ารากไม่เน่าฝนเร่งไม่เฉาตายก็เห็นจะส่งพุ่มใหญ่มากกว่านี้อีกนะครับปีหน้าคิดว่านะครับ วันนี้ไร่ประณิตาบ้านหนองเดือตำบลชะมิ่งอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครก็ ขอนำเสนอการ ปลูกอะโวคาโดแบบยกโคกนะครับให้ท่านที่สนใจนะครับ นำไปลองใช้ดูนะครับ ของผมนี่น้ำใต้ดินมันสูงนะครับตรงนี้ยกโคกนะครับ เวลาฝนเร่งๆนี้ ต้นไม้จะมีปัญหาแต่ต้นมะม่วงข้างไม่มีปัญหานะครับมะม่วง นะครับ อันนี้ก็ต้นเพาะเมล็ดนะครับ ก็สวยมากก็จะเสียบยอดในแปลงเลยนะครับเอายอดพันธุ์ดีของปีเตอร์สันมาเสียบนะครับ ถ้าสนใจต้นพันธุ์สายพันธุ์แท้ปีเตอร์สันไร้เมล็ด พิงเคอร์ตันบูธเจ็ดนะครับบัคคเนีย นะครับทางสวนมีแรมแฮดนะครับเนี่ยก็มี ให้ท่านสมาชิกนะครับส่วน034นำลองก็กำลังเสียบยอดนะครับถ้าสนใจนะครับ ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ